ผมนาย Siwatch Choochoon เลขที่10 ม.4/7 ครับ นะครับในข้อที่ 2 เป็นการอ่านเครื่องมือวัดนะครับ อ่านค่าตั้งแต่สเกล0ถึง50 โวลต์นะครับ จากภาพเห็นได้ว่า เข็มนั้นชี้ไปตรงที่เกือบจะถึง 19 นะครับ เราอาจจะอ่านได้เป็น 18.9 โอห์มนะครับ มีเลขนัยสำคัญ 3 ตัวนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่ 2.3 นะครับ สเกลหลักผมอ่านได้ 23 นะครับ และสเกลรองมีทั้งหมด 17 เส้น นำ 17 มาคูณกับ 0.02 จะได้ 0.34 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นั่นก็คือ 23.34 นะครับ และมีเลขนัยสำคัญ 4 ตัวครับ ต่อไปนะครับ ต่อจากข้อ 2.3 เป็นข้อ 2.4 นะครับ สเกลหลักผมอ่านได้ 25 นะครับ นั่นทำให้ผมถึงตอบว่า 25.00 นะครับ เพราะเลขนัยสำคัญของผมประมาณว่ามันพอดีนะครับ ทำให้มีเลขนัยสำคัญ 4 ตัวครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 3.3 นะครับ ถามว่าปริมาณของไขมันทั้งหมดต่อ 1 กล่องเท่ากับกี่เดซิกรัมนะครับ ปริมาณไขมันในตอนนี้ก็คือ ผมขอเปลี่ยนเป็น ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกผมนั่นคือ 2.5 คูณกับ 10 กำลัง 1 นะครับ จะได้เท่ากับ 25 เดซิกรัมครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 5.1 นะครับ เขาถามค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนี้นะครับ วิธีการคิดก็คือ นำค่าเฉลี่ยทั้งหมดมาบวกกันนะครับ และหารด้วยจำนวนนั่นก็คือ 6 ครับ ก็จะได้เป็น 147.7 หาร 6 ครับ เท่ากับ 24.6 ครับ และต่อไปที่ข้อ 5.2 นะครับ หาความคลาดเคลื่อนนะครับ ความคลาดเคลื่อนเฉลี่ยนะครับ เท่ากับค่ามากลบค่าน้อยหาร 2 ครับ ได้เป็น 33.2 ลบ 22.7 หาร 2 ครับ มีค่าเท่ากับ 10.5 หาร 2 ประมาณ คำตอบก็คือประมาณ 5 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของข้อที่ 6 นะครับ เขาให้ทำการวาดรูป กราฟความสัมพันธ์ระหว่าง เวลากับความเร็วนะครับ ได้รูปดังนี้ครับ ต่อไป 6.2 ให้หาความชันจากกราฟนะครับ ความชันเท่ากับ ความเร็วปลายลบความเร็วต้นเท่ากับ 24 ลบ 0 นะครับ เวลาปลายลบเวลาต้นหรือก็ t ลบ t 2ลบด้วย t 1นะครับ ก็คือ 4 ลบ 1 เท่ากับ 24 ส่วน 3 เท่ากับ 8 ครับ คำตอบก็คือความชันคือความเร่ง เท่ากับ 8 และวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งคงที่ครับ ต่อไปเป็นในส่วนของข้อที่ 7 นะครับ 7.1 นะครับ ให้วาด เวกเตอร์ d บวกเวกเตอร์ c ลบเวกเตอร์ b นะครับ อย่างแรกเราต้องลากเวกเตอร์ d ลงไปก่อน ในทิศทาง ลงไปด้านล่าง 5 หน่วยนะครับ ตามด้วยบวก c นั่นก็คือไปทางขวา 15 หน่วยนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น ลบ b นะครับ ซึ่ง b ปกติเนี่ยจะลงมาทางข้างล่างและเอียง 45 องศานะครับ แต่ลบ b ต้องเป็นทิศตรงข้ามนะครับ หลังจากนั้นก็ นั่นทำให้รู้ว่า ในส่วนของรูปต้นแบบนะครับ เป็นการเอียงลงมา 45 องศานะครับ ไปทางขวา และในส่วนของรูปที่ผมวาดนั่นก็คือเอียงขึ้นไป 45 องศานะครับ เป็นมุมทะแยงกันนะครับ นั่นทำให้เท่ากับว่าเวกเตอร์ลัพธ์นั้นเท่ากับเวกเตอร์ A นั่นก็คือ 10 หน่วยครับ และเวกเตอร์ลัพธ์มีขนาด เท่ากับ 10 หน่วย ไปในทิศทางในทิศตะวันออกนะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของข้อ 7.2 นะครับ นั่นก็คือ เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B ลบเวกเตอร์ D ลบเวกเตอร์ C ครับ จะใช้รูปตามเดิมนะครับ โดยเวกเตอร์ B นั้น มีขนาด5 รูท 2 หน่วยนะครับ เดี๋ยวกันนะครับ เป็นเวกเตอร์ A ก่อนนะครับ นั่นก็คือไปทางขวา 10 หน่วยครับ ลองคิดว่ามันตรงแล้วกันนะครับ เอาใหม่ก็ได้ นี่คือเวกเตอร์ A นะครับ ยาว 10 หน่วย และต่อไปเป็นเวกเตอร์ B นะครับ บวกเวกเตอร์ B นั่นก็คือ เฉียงขึ้น เฉียงลงไปประมาณ 45 องศานะครับ เป็น5 รูท 2 หน่วยนะครับ และหลังจากนั้นก็ลบ d นะครับ d มีทิศทางก็คือเป็นทิศลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องขึ้นไป 5 หน่วยนะครับ แล้วเราก็ได้เวกเตอร์ d เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อย่าลืมเติมหัวเวกเตอร์ด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ลบ c นะครับ c ไปทางขวา เพราะฉะนั้นเราต้องไปทางซ้ายนะครับ นี่คือเวกเตอร์ c นะครับ มีขนาดก็คือ 15 หน่วยนะครับ อย่าลืมเติมชื่อด้วยนะครับ คำถามของข้อ 7.2 นะครับ ก็คือเวกเตอร์ลัพธ์มีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ใดนะครับ และมีทิศทางอย่างไรนะครับ คำตอบก็คือ 0 ครับ และมีทิศทาง อยู่ที่เดิมนะครับ ที่ 8 นะครับกำหนดให้เวกเตอร์ p และเวกเตอร์ q มีผลรวมของเวกเตอร์ลัพธ์ มากที่สุดและน้อยที่สุดเท่ากับ 23 หน่วยและ 7 หน่วยนะครับ ขนาดของเวกเตอร์ p และเวกเตอร์ q หาได้ดังนี้นะครับ กำหนดให้ p บวก q เท่ากับ 23 เป็นสมการที่ 1 และ p เวกเตอร์ p บวกเวกเตอร์ q เท่ากับ 7 เป็นสมการที่ 2 นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 2 เวกเตอร์ q เท่ากับ 16 นะครับ q เดียวจึงเท่ากับ 8 ครับ และต่อมาก็คือการแทน เวกเตอร์ q เท่ากับ 8 ในสมการที่ 2 นะครับ เวกเตอร์ p ลบ 8 เท่ากับ 7 เวกเตอร์ p เท่ากับ 15 นะครับ คำตอบก็คือ เวกเตอร์ q เท่ากับ 8 และเวกเตอร์ p เท่ากับ 15 ครับ ต่อไปเป็นข้อ 8.2 นะครับ ขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์เมื่อเวกเตอร์ทั้งสองทำมุม 90 องศาครับ กำหนดให้ a เท่ากับ 8 b เท่ากับ 15 นะครับ อันนี้คือเป็นการกำหนดของเวกเตอร์ p กับเวกเตอร์ q เป็น a และ b นะครับ ในส่วนของเวกเตอร์ลัพธ์นั่นก็คือสูตรก็คือ เวกเตอร์ลัพธ์เท่ากับ a กำลังสองบวก 2 ติด root ทั้งหมดนะครับ ได้เป็น 67 บวก 225 นะครับ และเมื่อบวกกันก็จะได้เป็นรูท289 ครับ เท่ากับ 17 ครับ ต่อไปเป็นในส่วนของข้อ 9 นะครับ สันติ คิดถึงเสี่ยวหยูนะครับ เลยเดินทางไปหานะครับ ไปในทางทิศตะวันออกระยะทาง 300 เมตรนะครับ ใช้เวลา 1 นาทีครับ และเดินทางไปทางทิศเหนือระยะทาง 400 เมตร ใช้เวลา 0.5 วินาทีนะครับ หลังจากนั้นเดินไปทางทิศตะวันออกระยะทาง 300 เมตรครับ ใช้เวลา 0.25 วินาที และเดินต่อไปทางทิศเหนือระยะทาง 400 เมตร ใช้เวลา 0.5 วินาทีครับ ในรูปดังนี้ครับ จงหาอัตราเร็วในการเคลื่อนที่ของสันติครับ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ ได้เป็น 1,400 ส่วน 135 ครับ เท่ากับ 10.37 เมตรต่อวินาทีนะครับ ในส่วนข้อที่ 9 นะครับ จงหาความเร็วในการเคลื่อนที่ของสันตินะครับ ใช้สูตรก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t s ในที่นี้จะเป็นการกระจัดนะครับ เท่ากับ 1,000 ส่วน 135 เท่ากับ 710 เท่ากับ 7.41 เมตรต่อวินาทีครับ ต่อไปนะครับ เป็นข้อที่ 10 นะครับ รถคันหนึ่งเคลื่อนที่ช่วงแรกด้วยความเร็ว 10 เมตรต่อวินาที ถูกเร่งจนมีความเร็วเป็น 20 เมตรต่อวินาทีในวินาทีที่ 5 นะครับ และช่วงที่ 2 ถูกเร่งจนมีความเร็วเป็น 50 เมตรต่อวินาทีในอีก 3 วินาที ต่อมาจงหาความเร่งเฉลี่ยของรถในแต่ละช่วงครับ ความเร่งเท่ากับความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนเวลานะครับ เท่ากับ 20 ลบ 10 ส่วน 5 เท่ากับ 10 ส่วน 5 เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ครับ ต่อไปเป็นความเร่งนะครับ เท่ากับความเร็วปลายลบความเร็วต้นส่วนด้วยเวลานะครับ เท่ากับ 50 ลบ 20 ส่วน 2 เท่ากับ 30 ส่วน 3 เท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทีนะครับ ครับเป็นในส่วนของข้อที่ 11 นะครับ เครื่องข้อสัญญาณนะครับ หาความเร็วเฉลี่ยจากจุดที่ 0 ถึง 2 นะครับ จุดที่ 2 นะครับก็คือ 6.6 เซนติเมตรนะครับ ส่วน 100 คูณ 50 ส่วน 2 นั่นก็คือ วิธีทำของคลื่นความถี่ 50 เฮิรตซ์นะครับ และนำ 2 มาตัด 6.6 ได้เป็น 3.3 นำ 50 มาตัด 100 ได้เป็น 2 นะครับ พอตัดกันได้แล้วจะเป็น 3.5 ส่วน 2 นะครับ ได้คำตอบเป็น 1.6 เมตรต่อวินาทีนะครับ ต่อไปเป็นความเร็วเฉลี่ยจากจุดที่ 2 ถึง 4 ครับ ก็จะเป็น จุดที่ 4 ก็จะเป็นความเร็วเฉลี่ยของจุดที่ 2 ถึง 4 นะครับ ก็จะเป็น 14.4 ส่วนด้วย 100 คูณด้วย 50 ส่วน 2 นะครับ ตามสูตร และนำมาตัดกันจนได้กลายเป็น 7.2 ส่วน 2 เท่ากับ 3.6 เมตรต่อวินาทีครับ 11.3 นะครับ จงหาขนาดของความเร่งเฉลี่ยจากจุดที่ 1 ถึง 3 ครับ ใช้สูตรก็คือ a เท่ากับความเร็วปลายลบความเร็วต้นนะครับ ส่วนด้วยเวลา เท่ากับ 3.6 ลบ 1.65 ส่วนด้วย 2 ส่วน 5 ครับ ได้เป็นเท่ากับ 1.95 คูณ 50 ส่วน 2 ตามสูตร 50 เฮิรตซ์ครับ เท่ากับ 48.35 เมตรต่อวินาทีกำลัง2ครับ